เป็นกรณีที่เมื่อวานหลายคนให้ความสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านค่ะเข้าไปเก็บเห็ดแล้วลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของสปป.ลาวกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ฝั่งสปป.ลาวควบคุมตัวนะคะแต่ว่าประเด็นไม่ใช่เรื่องของการเก็บเห็ดหรือว่าการลุกล้ำพื้นที่ค่ะแต่ทั้งเจ็ดคนนี้จะได้รับวัคซีนก่อนที่จะถูกส่งตัวกลับมายังประเทศไทยนะคะ นี่เป็นพิกัดที่ทางการไทยได้รับรายงานว่ามีชาวบ้านสุขเกษมหมู่ สิบสี่ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีลงข้ามแดนเข้าไปค่ะโดยพบว่าชาวบ้านจำนวน เจ็ด คนเป็นหญิง ห้า คน ชาย สอง คน ถูกทหารสปป.ลาวเข้าควบคุมตัวขณะที่เก็บเห็ดในชายแดนนะคะแล้วข้ามแดนไปโดยที่ไม่รู้ตัวและมีชาวบ้านหนึ่งคนค่ะสามารถวิ่งหนีออกมาได้ทันจึงนำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเร่งประสานความช่วยเหลือ ซึ่งฝากฝั่งของผู้ใหญ่บ้านสุขเกษมก็ให้ข้อมูลนะคะว่าในจำนวนลูกบ้านที่ออกไปเก็บเห็ดหนึ่งในนั้นมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย ทั้งหมดค่ะก็ไปกันตั้งแต่เช้ามืดของวันที่หนึ่งสิงหาคมจุดหมายคือป่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยวังลมตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรซึ่งอยู่ติดกับแนวชายแดนไทยและสปป.ลาวขณะที่เจ้าหน้าที่ตชดสองสองหกหนึ่งผสานกำลังทหารพรานเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ฝั่งของสปป.ลาวบริเวณที่คนไทยถูกจับตัวนะคะแต่การเจรจาไม่เป็นผลซึ่งเจ้าหน้าที่ทางฝั่งสปป.ลาวค่ะก็ได้มีการโทรศัพท์แจ้งกลับมาว่าขอให้ญาติของคนไทยโอนเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นค่าอาหารให้กับคนไทยทั้งเจ็ดคน ทีนี้ทางฝากฝั่งของรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายวิรุธวิชัยบุญระบุด้วยนะคะว่าทางสปป.ลาวจะดำเนินการตามกฎหมายของลาวก็คือเข้าเมืองผิดกฎหมาย หลังจับตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนได้นะคะทางสปป.ลาวก็จะได้ส่งตัวทั้งหมดไปอยู่ที่ศูนย์กักตัวเพื่อสังเกตอาการโควิด สิบเก้า ที่เมืองประทุมพรแขวงจำปาสักจากนั้นก็จะส่งตัวทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ตม.ลาวประจำด่านสากลวังเตาเมืองโพนทองซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีไปฟังเสียงของรองผู้ว่ากันก่อนค่ะ
ไม่เข้าใจในช่องทางธรรมชาติเพื่อทางการเราก็จับตัวไปเจ็ดคนนะเป็นผู้หญิงห้าผู้ชายสองนะฮะโดยทั้งหมดอ้างว่าเข้าไปหาของป่าหาเห็ดหาอะไร ทีนี้เมื่อจับไปแล้วเนี่ยทางเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายของเขา ทางจังหวัดก็ได้สั่งการโดยท่านผู้ว่าจังหวัดนะฮะได้สั่งการให้ทางนายอำเภอสิรินธรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ประสานไปทางประเทศลาวในเรื่องนี้นะฮะเบื้องต้นก็จะอาจจะต้องขอตัวกลับคืนมาแต่ทางลาวก็อาจจะต้องขอดำเนินคดีตามกฎหมายเขาก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทางนั้นอาจจะกักตัวหรืออาจจะส่งกลับมาให้กักตัวที่เรายังไงกลับมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปกักตัวตามระเบียบมาตรการของเราต่อไปนะครับ
แต่เรื่องนี้ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมากพอสมควรสำหรับคนไทยที่ถูกทางการลาวควบคุมตัวทั้งหมด จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ หรือว่าอาจจะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะถูกตัวค่ะ ส่งกลับมาที่ประเทศไทยทั้งหมดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อตกลงระหว่างของสองประเทศค่ะ
อืม เห็นว่าเป็นเป็นกฎเกณฑ์ระหว่างสองชาตินะฮะระหว่างไทยกับสปปลาวที่มีการระบุว่าเรื่องของการส่งตัวกลับหรือว่าการส่งตัวข้ามไปมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม
นะฮะทีนี้เนี่ยก็ก็มีการตั้งคำถามเยอะว่าเอ๊ะแบบนี้ <laughs> จะทำให้คนไปหาเห็ดกันเยอะหรือเปล่าเพราะว่าอยากได้อยากได้วัคซีน
ค่ะ
คือในคอมเมนต์เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เออ
อยากจะไป
อืม
เขตชายแดนกันเยอะเลย
ครับอ่ะ
ค่ะ
แต่นั่นเป็นความความรู้สึก ลึกๆนะแต่ไม่ได้ทำจริงหรอก
อืม
ก็แซวกันเล่นเนี่ยแหละครับ
อืม
ครับอ่ะ
ค่ะ